นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมตอบได้เพียงเท่านี้ครับเพราะผมจะตอบนอกเหนือจากอำนาจหน้าที่ที่คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้มาตอบในสภาผู้แทนราษฎรคงคงดำเนินการไม่ได้
ท่านตอบว่าท่านตอบไม่ได้ครับผมฟังคำตอบของท่านรัฐมนตรีแล้วผมไม่แน่ใจในท่าทีครับผมฟังแล้วผมต้องมาฟังซ้ำใหม่ครับท่านประธานว่าเอ๊ะคาสิโนนี่มันเกี่ยวข้องอะไรกับปัญหากัมพูชาทำไมเอาปัญหาคาสิโนไปเกี่ยวพันกับกัมพูชานึกขึ้นมาได้ถึงคลิปครับว่าก็เลยอ้อหรือว่ามันเป็นเพราะคลิปเป็นดีลลับระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีกับ uncle ท่านประธานที่เคารพครับผมภราดร ปริศนานันทกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทยครับ ผมฟังท่านรัฐมนตรี ได้ตอบคำถามที่ทางท่านผู้นำฝ่ายค้าน ได้กรุณาถามหาถึงเหตุผล และต้องการให้ท่านรัฐมนตรีนั้นเนี่ยได้ยืนยันกับสภาแห่งนี้ นั่นหมายความว่าการยืนยันกับพี่น้องประชาชน ว่าท่านจะไม่นำร่างนี้กลับเข้ามาอีกแล้วใช่หรือไม่ ท่านตอบว่าท่านตอบไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นผมจึงจำเป็นที่จะต้องขอใช้เวลาท่านประธานสัก สามสี่ นาทีเท่านั้นแหละครับ เพื่อที่จะสอบถามท่านรัฐมนตรีเพราะผมฟังคำตอบของท่านรัฐมนตรีแล้ว ผมไม่แน่ใจในท่าทีครับ ผมไม่แน่ใจในท่าทีของคณะรัฐมนตรี ต่อ แนวทาง Entertainment Complex ที่มีคาสิโนรวมอยู่ด้วย วันหนึ่งท่านบอกท่านจะเอา จะเป็นจะตายต้องเอาให้ได้ ต้องผลักดันเข้าสู่วาระการประชุมโดยเร่งด่วนข้ามทุกระเบียบวาระ ขึ้นมาเป็นวาระที่หนึ่ง พรรคภูมิใจไทยขณะนั้น ได้แสดงความไม่เห็นด้วยได้แสดงความ คัดค้าน ว่ายังไม่เห็นด้วยกับร่างฉบับนี้ ท่านบอกพวกผมภูมิใจกวาง พี่น้องประชาชนลงถนนเป็นม็อบแสดงความไม่เห็นด้วยกับท่าทีของรัฐบาล รัฐบาลบอกว่า พวกนี้หน้าเดิม พวกนี้คือพวกที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลของท่านมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว วันที่ท่านไม่เอา คือวันนี้ครับ ท่านก็มีเหตุผลอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้บอกเมื่อสักครู่ผมย้อนให้ท่านประธานฟังสั้นๆนิดเดียวครับเหตุผลผมฟังท่านรัฐมนตรีตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ท่านรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว ท่านบอกว่าท่านอยากจะถอนเรื่องนี้ออกเพราะ ยังมีปัญหาเรื่องอื่น ที่ ประชาชนให้ความสนใจมากกว่านั่นคือปัญหาเรื่องการแก้ไขปัญหาชายแดนกับกัมพูชา ผมฟังแล้วผมต้องมาฟังซ้ำใหม่ครับท่านประธานว่าเอ๊ะคาสิโนนี่มันเกี่ยวข้องอะไรกับปัญหากัมพูชา ทำไม เอาปัญหาคาสิโนไปเกี่ยวพันกับกัมพูชา นึกขึ้นมาได้ถึงคลิปครับว่าก็เลยอ้อหรือว่ามันเป็นเพราะคลิป เป็นดีลลับ ระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีกับ uncle ที่ไปบอกว่า อะไรล่ะ จะเอาอะไรขอให้บอกผมต้องถามท่านรัฐมนตรีครับว่าไอเนี้ย มันคืออะไรขอให้บอกอยู่ในดีลนั้นด้วยหรือเปล่า เมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรี ให้เหตุผลอีกอันหนึ่งครับ ให้เหตุผล บอกว่า มีการปรับเปลี่ยน ในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีมีการปรับเปลี่ยนในตัวของรัฐบาล ผมเรียนกับท่านประธานแบบนี้ครับ ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเป็นต้นเรื่องเมื่อสักครู่นี้ท่านก็ยืนยันเองว่ากระทรวงการคลังเป็นต้นเรื่องที่เสนอเรื่องนี้เข้าสู่สภา ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนี่ครับรัฐมนตรีหนึ่งท่านรัฐมนตรีช่วยอีกสองท่านสามคนไม่มีเปลี่ยนเลยครับ แล้วมันเปลี่ยนหน้าแบบไหนอะครับ มีเปลี่ยนอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับก็คือไม่มีแปดคน ที่เป็นสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยออกมาจากคณะรัฐมนตรี มีเปลี่ยนอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับก็คือไม่มีหกสิบเก้าเสียงของภูมิใจไทยอยู่ในฟากฝั่งรัฐบาลแล้ว นี่คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะที่ท่านพูดเมื่อสักครู่ จะเห็นว่าเหตุผลต่างๆนี่ ไม่มีไม่มีประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ในสมการของการถอยของท่านเลย นี่คือเหตุผลทางการเมืองล้วนๆครับ ท่านถอนทำไมอะครับในเมื่อท่านบอกยืนยันเมื่อสักครู่ว่าอันนี้เป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาล เป็นนโยบายที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลผมใช้เวลาอีกสักครู่ครับท่านประธานไม่นานนักผมกำลังจะสรุปครับ เป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลที่จะผลิตรายได้ให้กับประเทศเป็นแสนล้าน แล้วท่านถอนทำไมอะครับ ผมจึงได้บอกว่าผมไม่แน่ใจในท่าทีท่านบอกว่าท่านชะลอเพื่อเอากลับไป แล้วจะเสนอใหม่ในเวลาที่เหมาะสมผมถามท่านประธานถึงท่านมนตรีฮะเวลาที่เหมาะสมของท่านคืออะไร ความเหมาะสมของท่านคืออะไรเหมาะสมหมายถึงเสียงในสภาที่เมื่อท่านไปดีลกับงูเห่าเรียบร้อยท่านถึงจะเอากลับมาเพื่อให้แน่ใจว่าเสียงในสภาแห่งนี้เพียงพอที่จะผ่านร่างให้ท่านหรืออย่างไรท่านต้องตอบครับ ผมเรียนกับท่านประธาน ก่อนที่จะมีการลงมติ ผมบอกกับท่านประธานแบบนี้ว่า อย่าไปบิดเบือนเจตนารมณ์ของพวกผม ว่าไหนว่าพวกผมไม่เห็นด้วยกับคาสิโน แล้วพวกผม จะให้มีการพิจารณาวันนี้ทำไม ทำไมพวกผมไม่ยอมให้รัฐบาลได้ถอนไป ผมเรียนกับท่านประธานแบบนี้ว่าอย่าไปบิดเบือนเจตนารมณ์ของพวกผมพวกผมยืนยันอยู่บนจุดยืนเดิมของพวกผมคือพวกผมไม่เห็นด้วยกับคาสิโนและไม่มีวันเห็นด้วย เพราะฉะนั้นอย่าไปบิดเบือนสิ่งที่ผมกำลังจะให้พิจารณาต่อในวันนี้เหตุเพราะว่า พวกผมจะแสดงจุดยืนของผมให้เห็น ว่าการ ถอนออกไปของท่านมันไม่เท่ากับการยกเลิกผมอยากจะเห็นการยกเลิก ผมไม่อยากจะเห็นนโยบายแห่งนโยบายเรื่องนี้เข้ามาอยู่ในสภานี้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นผมจึงจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าพิจารณาเพื่อลงมติไม่เห็นด้วยแล้วเพื่อถอนรากถอนโคนกฎหมายฉบับนี้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าผมไม่เห็นด้วยที่จะให้ท่านเลื่อนเพราะอะไร มากไปกว่านั้นสิ่งนี้ท่านประธานยืนยันได้ นโยบายเรื่องคาสิโน เป็นนโยบายที่ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของประเทศไทยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนเป็นอย่างมากผมเชื่อว่าคณะรัฐมนตรีก็ทราบดี วันที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปเยือน ประธานาธิบดีจีนสีจิ้นผิง ท่านได้คำเตือนจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิง สองสามเรื่องด้วยกันผมเชื่อว่าเมื่อเช้านี้เป็นข่าว หลายช่องทางโดยท่านหัวหน้าอนุทินชาญวีรกูลได้กรุณา เล่าให้ฟัง ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ท่านประธานเอง ก็สามารถที่จะยืนยันได้ถึงแนวคิดของมหาอำนาจคือประเทศจีนเพราะท่านประธานเพิ่งจะไปเยือนประเทศจีนไปเยือนท่านประธานสภาประชาชนแห่งชาติจีนเมื่อไม่กี่วันนี้ ไปพร้อมกับคุณกรวีปริศนานันทกุลครับสสอ่างทองน้องชายผมนี่แหละ ก็มีการหารือกับ ประธานสภา เจ้าเล่อจี้ ประธานสภาก็ได้ยืนยันคำเดิมอีกว่าด้วย สองสาม ประเด็นเขาจะไม่ให้คนจีนมาลงทุน เรื่องคาสิโนในต่างประเทศเขาจะไม่ให้คนจีนมาบริหาร คาสิโนในต่างประเทศและเขาจะไม่สนับสนุนให้คนจีนไปเล่นการพนันในต่างประเทศนี่ไงครับจึงเป็นแนวทางการแซงชั่นของมหาอำนาจแล้วบอกกับประชาชนของเขาว่าเขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ นี่จึงเป็นสิ่งที่ผมยืนยันบอกกับท่านประธานว่าพรรคภูมิใจไทยของพวกผม ไม่ต้องการเห็นนโยบายนี้เดินหน้าอีกต่อไป ผมจะเห็นด้วยกับท่านรัฐมนตรีในการถอนร่างนี้ก็ได้ ถ้าท่านรัฐมนตรีสามารถที่จะยืนยันต่อสภาแห่งนี้ และยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าในสภาชุดนี้ชุดที่ ยี่สิบหก ท่านจะไม่มีการพิจารณาเรื่องคาสิโนเรื่อง Entertainment Complex ในสภาชุดนี้อีกผมไม่ติดใจผมยินยอมให้ท่านถอนโดยดีแต่ถ้าผิดไปจากนี้ ผมจำเป็นที่จะต้องขอมติจากสภาแห่งนี้แล้วหลังจากนี้ ลงสู่สนามเลือกตั้ง ท่านจะไปหาเสียงเชิญครับท่านไปหาเสียงกับพี่น้องประชาชน
ครับผมผมคิดว่า ครับ
ต้องการคาสิโนเลือกพรรคเพื่อไทยไม่ต้องการคาสิโนเลือกพรรคนู้นพรรคนี้
ครับ
แล้วท่านกลับมาได้กลับมาชนะท่านมาเสนออีกครั้ง
ท่าน ครับท่านภราดรคิดว่าครบครบประเด็นที่ท่านต้องการนะครับเดี๋ยวฟัง
ผมไม่ว่าอะไรครับ ด้วยความเคารพครับท่านประธานขอบพระคุณครับขอคำยืนยันจากท่านรัฐมนตรีครับขอบคุณฮะ
ครับ ได้ครับเอา